I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine, I'm yours, you're mine. All mine, all mine, I'm yours, you're mine. All mine. Why you keep on asking about my friend, Bo? Mess around and put up in the friend zone. With you is like being in the end zone. Touchdown, touchdown, ayy. I be in the box like it's bento. Hear my heart beating, what's the tempo? Ain't the game running through your tempo. Bust down, bust down, ayy. I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm your
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับ วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมารับชมที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ถ้วนนะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ย จะ ติดถนนนี่ครับ เป็นถนนลาดยางนะครับ แล้วก็ถนนคอนกรีต แล้วก็ถนนสาธารณะด้านซ้ายมือของแปลงนะครับ เป็นที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่อยู่ที่ตำบลทุ่งโพอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่ครับ จะ มีรีสอร์ทนะครับ เป็นทางผ่านเข้าไปรีสอร์ทเป็นทางผ่านเข้าไป น้ำตกแก่งหินเพลิงนะครับ ตรงนู้นนะครับ นี่เข้าไปทางนี้นะครับ แล้วก็ บริเวณปากทางเข้าเนี่ยจะเป็น ถนนสามศูนย์สี่นี่ครับ เข้ามาแค่ประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ปากทาง จะมีเซเว่นติดกับตลาดสดทุ่งโพเลยนะครับ แล้วก็มีตลาดนัด หน้าปากซอยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ที่ดินจะเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้า เอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ แล้วก็ ปลูกข้าวโพดอยู่นะตอนนี้นะครับ ที่ดินไม่ต้องถมเลยนะครับ รอบรอบรอบเนี่ยจะมีเป็นเพื่อนบ้านเป็นห้องแถว ห้องเช่า แล้วก็จะมีเป็นนี่ครับ ตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับ อยู่ติดกับที่ดินเลย นะครับ นี่ครับ อากาศดีมากครับ ใกล้กับวังน้ำเขียวเนี่ย แค่ประมาณสักสิบกว่าโล นะครับ สิบถึงยี่สิบโลประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ แล้วก็นี่ครับ หน้าแปลงจะมีต้นพุทรา นี่ครับ ด้านฝั่งตรงข้ามหน้าที่ดินเนี่ยก็จะเป็นอาคารพาณิชย์ตึกแถวนะครับ นี่ครับ หน้ากว้างประมาณ สี่สิบคูณสี่สิบ เมตร นะครับ นี่ครับ สี่สิบห้าสิบ เมตรประมาณเนี้ยครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ สวยมากครับ ห่างจากถนนสามศูนย์สี่เพียงแค่ สองสามร้อย เมตรนะครับ แล้วก็ติดกับตลาดเลยนะครับ ถ้าออกไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยเลี้ยวซ้ายจะไปวังน้ำเขียวเลย วังน้ำเขียวน่าจะประมาณ น่าจะไม่เกิน ยี่สิบ กิโลนะครับ คร่าวๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าไปทางนี้เนี่ย ถนนเส้นนี้จะไปเข้าอำเภอนาดีนะครับ แล้วก็จะติดกันใกล้ๆนี่ครับ ทางเห็นหลังคาแดงๆไหมฮะ อันนั้นจะเป็น อ่า ตาช่าง ตาช่าง แล้วก็เป็นเหมือนกับกรมอะไรพัฒนาถนนอะไรเนี่ยครับ ผมก็ลืม นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ตำบลทุ่งโพ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีครับ เนื้อที่หนึ่งไร่ถ้วนนะครับ โฉนดคุดแดง นสสี่จครับ ราคาถือว่าคุ้มครับ ในเขตนี้อากาศดีมาก ใกล้เขา เอ่อ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว เอ่อ เขื่อนห้วยสมงนะครับ แล้วก็เวโรนา อุทยานแห่งชาติทับลาน เขาใหญ่ น้ำตกแก่งหินเพลิง แล้วก็จะเป็นขึ้นไปโคราชเลยครับ ทางผ่านไปได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมเบียร์ขอตัวลาไปก่อนในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมครับ
I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine, I'm yours, you're mine. All mine, all mine, I'm yours, you're mine. All mine.